ครั้งนี้นะครับ1มิถุนายน2568นะครับเราก็จะเฮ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 ไปด้วยกันเหมือนครั้งที่ผ่านมานี้ไงที่เราเฮ87เฮเฮเฮ
ไงไม่ใช่แค่งวดที่แล้วงวดเดียว3งวดติดแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะตั้งแต่งวดที่ออก 85มันไล่มา85 88มา 85ล่าง88ล่างเอ้ย88บนปะ
ตั้งแต่16 เมษาย น แล้วก็ 88บน
88บนแล้วก็มาเป็น87ล่างทางนี้จะกระเด้งขึ้นบนหรือเปล่าไปขอบารมีสมเด็จโตพรหมรังสีด้วยที่เราไปไหว้กันมาขอยกบุญให้หนูด้วยนะลูกนะหนูจะได้มีพลังอ่ะอุ้ยตื่นเต้นจับกงเราล็อกกงแน่น
ใช่แล้ว เอาละครับ
ๆมา
มาครับ
ตื่นเต้นนะมันง่ายแล้วนะมันมาเลยนะครบรอบ6 ปีนะลูกนะ
เจ้าอยู่ในมือพี่นะลูกนะมิถุนายน
ลองนะ
2568นี้นะลูกนะ
ขอให้พี่ที่
2 ตัวล่างออกอะไรนะ
ตลอดตลอดมาให้หนูด้วยนะคะ ให้หนูให้โชคทุกคนให้คนมาหาหนูที่เทวราไปซื้อของเล่นซื้อขนมให้หนูนะ บ้านเจรวยให้เจ้าฝันไว้ทุกคนรวย หมดหนี้บ้านหลังนี้ได้นะลูกนะ เพชรจ้าโดนจิตโดนใจช่วยให้หนูออกมาตรงๆเลย
เอาละครับลูกแรกออกมาแล้วนะ
มันครบรอบ6 ปีเลข6เลข9จะมาไหมเนี่ยพี่เจ
ลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วนะ ใครอยากรู้นะขอหัวใจหน่อยครับใครอยากเห็นลูกแรกขอหัวใจหน่อยนะครับและใคร
อุ้ย
รับชมแล้วนะครับก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับแชร์กันไปด้วยนะครับ แชร์จากเพจแท้จากเพจนี้แหละครับนะลูกแรกก็คือเลข
ฉันว่ากรี๊ดแน่เลยอ่ะครบรอบ6 ปีอ่ะ ครบรอบ6 ปีเลข9ค่ะ
เลข9นะครับ
พอมาตีตรงนี้ดวงแล้วเนาะ
เลข 9ลูกแรกเป็นเลข9นะครับและลูกที่2จะเป็นเลขอะไร
โอเค ใช่เลข6หรือเลข9เลข9หรือเลข6นะคะแต่ว่าทอฝันทำตำหนิเอาไว้ถ้าดูเงี้ยจะรู้แล้วมั้งว่าทอฝันทำตำหนิยังไงน่าจะเห็นนะคะว่าอันนี้คือเลข9นะคะ นะหรือกระดกหัวเป็นเลข6ก็ได้นะ
เอาละ
อย่างนี้นะคะ
เอาละ ลูกแรกคือเลข9นะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกที่2กันครับ
โอเค มาจริงเหรอ
เอาละครับ มา
อย่าบอกนะเลข8ถึงจะมาอยู่เป็น86 89หรอเพชรก้า
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้นะ
อย่าบอกแล้วเป็น86 89อ่ะเพราะมัน8อะไรนะ85 88แล้ว87แล้วงวดนี้มันมา9คนมันจะเป็น 8998ไหมอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเป็นจ้าขออีกหนึ่งลูกนะลูกนะ
โอ้ย
ให้โชคลาภผู้คนนะลูกนะในวันที่1มิถุนายน2568นี้นะลูกนะ
ขอบุญบารมีองค์พระพุทธ
ครบรอบ 6ปีแล้ว
สมเด็จพุทธอาจารย์โตนะคะแผ่เมตตาให้น้องเพชรจ้าด้วยนะ ขอให้องค์พระพุทธมงคลนักโมลีที่พี่บูชากราบไหว้สวดมนต์อยู่ทุกวันนะขอแผ่เมตตาให้หนูให้โชคตรงๆของลูกปิงปองสองตัวตรงๆเลยนะลูกนะไม่ต้องไปดูเลขงวดเลขของใดเลยนะออกมาแม่นยำนะลูกนะ9หรือ6เลข6เลขอะไรมาตรงๆนะ ขอให้หนูเป็นกุมารที่มีบารมีมากนะขอให้พี่รวยขอให้พี่เดรวยขอให้ทุกคนรวยขอให้หมดหนี้บ้าน หมดหนี้สินทุกประการเลยนะเพชรจ้า ว้ายตื่นเต้น
อ้าวมาแล้วครับลูกที่สองมาแล้วนะ
อย่าบอกนะว่า
ลูกที่สองมาแล้วนะครับ
อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวเราเอาลูกแรกไว้ข้างบนก่อน
อย่าบอกนะว่าเหมือนฉันเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราเอาลูกแรกไว้ข้างบนก่อนนะ
เหมือนที่ฉันเห็นแล้วว่า
เราเอาลูกแรกไว้ข้างบนนะอ่ะ
เสี่ยวว่า
ลูกแรกเป็นเลขนี้นะ ลูกแรกเป็นเลขนี้นะครับผม และลูกที่สองจะเป็นเลขอะไรนะครับถ้าเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวจะรอดูนะครับ วิเคราะห์นะครับพอฝันจะวิเคราะห์และตีความว่าน้องเพชรกล้าหมายถึง
ว้าย
เลขอะไรนะครับผม
ตายแล้ว
และลูกที่สองก็คือเลข
อย่าบอกนะว่าเธอกรีดฉันเห็นแล้วฉันเห็นเงาสะท้อน เธอโอ้ย 6699เลยเหรอ
คือเลข อันนี้คือเลขอะไรเลขหกใช่ไหม
66 ค่ะ96 96ตายแล้วดูให้จบคลิปดูให้จบคลิป
ดูให้จบคลิปนะครับ
ดูให้จบคลิป
ดูให้จบคลิปนะครับ
9669จะมาเหรอครบรอบ6ปีด้วยครบรอบ6ปีด้วยทุกคน ดูให้จบคลิปนะคะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะมีเซอร์ไพรส์ด้วย ใครอยากดูชมเลข3ตัวต้องดูให้จบนะเดี๋ยวมีเลข3ตัวด้วยนะคะงวดนี้
ใช่แล้วนะครับใช่แล้วนะครับก็96จะตีความเป็นเลขอะไรต้องบอกว่าครั้งนี้แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเลขไม่เยอะเลยแล้วก็จะมีเลขที่แบบชอบจังๆนะครับก็เราให้แนวทางนะครับเราเสี่ยงทายหมุนปิงปองเนี่ยเพื่อให้แนวทางเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแล้วก็ให้เรารู้จัก คืออย่างงมงายอย่างงมงายนะครับให้รู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของเรานะครับส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับมันก็เป็นเรื่องของดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีโชคดีฮะให้อยากให้ทุกคนถูกหวยนั่นแหละนะครับ
หรือมันจะมา9966วะ ฮะมันจะมาเลขเบิ้ลเหรอหวยออกวันอะไร
วันที่1มิถุนาน่าจะตรงกับวันไม่แน่ใจอาทิตย์หรือเปล่าอาทิตย์หรือเปล่า
โอ้ ดูดีๆมือถือไม่มี
วันนี้ 23 24 25 26 27 28 29 30 31วันอาทิตย์
ไม่รู้มันจะมาเบิ้ลไหม วันอาทิตย์มันจะมาเลขหนึ่งหรือเปล่ามันจะมาเบิ้ลหรือเปล่าวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์ ถ้าเบิ้ลก็ซื้อ6699ซื้อ lottery 6699ด้วยนะ
นี่ 6699แต่จริงๆทอฝันไม่ได้เขียนในกระดาษนะเดี๋ยวไปดูกันว่าทอฝันจะเหลือกี่ตัว
ถ้าใครดูคลิปนะครับฟังว่า6996เนี่ยก็ให้เราซื้อ lottery 6699ด้วยนะครับ ซื้อกันไว้
6996 สลับไปหรือ6699ด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่ต้อง
ไปเล่นเอง
แบบว่าซื้อหลายตัวไงเพราะว่า 6 6ก็99แค่นี้เองนะครับ
ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวไปดูในกระดาษกันว่าทอฝันกับพี่เดชชอบเลขอะไรนะคะ
เอาล่ะ จะเป็นเลขอะไรนะครับมา เอาละครับแนวทางก็คือ
เพชรกล้านี่ทำไมเขียนแปลก่ไปวันนี้
นี่ครับนี วิเขียนสวยนะ
งว ดนี้เขียนแปลกไปเลขน้อยมาก สว่าเราชอบเลข6191 นะ
ใช่แล้วนะครับ
พี่เดชพูดต่อ
เพจเพชรกล้าในชัยนำโชคนะครับแนวทางงวดประจำวันที่1มิถุนายน2568นะครับเลขแรกตัวโตตัวจังๆเลยนะครับก็คือ6191นะครับ
ชอบมากเลยจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ
ใช่แล้ว และ ที่เด่นไม่แพ้กันก็คือ96นะครับ
ใช่มาจากเลข
ปิงปองนั่นเอง
ปิงปองนั่นเองนะคะ
แล้วก็6797นะครับ
capture ไปได้เลยนะ
6797นะครับแล้วก็
พี่เดเอาแผ่นป้ายขึ้นแล้วก็ถือน้องจะได้จับเห็นหน้าน้องอ่ะขึ้นมาพร้อมเพรียงกัน
6797นะครับ แล้วเลขเราก็คือ82แล้วก็15นะครับ นั่นแหละครับนี่คือแนวทางนะครับ
แคปไปเลย ถ้าใครอยากรู้เลข3ตัวขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ขอพรน้องเพชรกล้ามารัวๆเลยแล้วจะบอกเลข3ตัวให้เดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนทำไมเราเขียนเลข6191ไว้6191มาจากไหนคือมาจากการเล่นแร่แปรธาตุของทอฝันเพราะเราหมุนได้9กับ6ก็จริงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราเปลี่ยน6ตัวหนึ่งเป็นเลข1ไทยสิเพราะว่า1ไทยมันก็คือเขียนอย่างเงี้ยค่ะ1ไทยอะ
ครับ
มนๆกลมๆใช่ไหมก็แสดงว่าน้องอาจจะให้9ตัวหนึ่งหรือ6ตัวหนึ่งแล้วก็บวกกับเลข 1เพราะ6ตัวหนึ่งมันเป็นเลข1ไทยได้ไง
ครับ อืม
เขียน1ไทยสิคะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะน้องอาจจะหมายถึงว่า9หรือ6บวกกับเลข1ไทยก็จะหมายถึงว่า6 1 9 1อย่างนี้ก็ได้นี่คือการตีความของทอฝัน
อืม
และทอฝันกับพี่เดชไปดูงวด นะคะงวดที่96งวดที่69งวดที่6699อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วมันมีผลรางวัลในงวดนั้นน่ะที่ออก6116ล่าง
ครับ ครับ
แล้วมีปิงปองงวดที่99 ปิงปองงวดที่99เป็นปิงปอง16ค่ะ
ครับ อืม
เราไปดูมาให้แล้วเป็นปิงปอง1661เลยแล้วงวดที่96รู้สึกว่าออก16ล่างด้วย
ครับ
นะคะเราไปดูให้มาหมดแล้วนะคะส่วน8215อะไร67อะไรก็มาจากเลขงวดทั้งนั้น
ครับ
คือที่เราไม่เอามาให้หน้าจอให้ดูอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเยอะ
เดี๋ยวคุณจะงง
ใช่
เราสรุปมาให้แล้วเราถอดให้หมดแล้วเป็นสูตรสำเร็จเลย
เราถอดให้แล้ว อืม
แล้วไม่ต้องไปดูอะไรเอง
ครับ
นะถ้าเกิดอยากไปหาเองก็พิมพ์มาว่าปิงปองเพชรก้างวดที่66งวดที่69งวดที่96งวดที่99ไปหาเอาเอง
ครับ
นะคะก็อันนี้สิ่งที่ทอฝันอยากได้มานานเนี่ยทอฝันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พระเนื้อเงิน
อืม
แล้วก็ได้พระเนื้อเงินเพลินว่าเขาขายเอาไปปล่อยเช่าในแพลตฟอร์มของให้เช่าพระ
อืม อืม
แล้ว ทอฝันไปเจอแล้วทอฝันเอาเลยเพราะว่าเรารอคอยมาตั้งแต่ปี61เราอยากได้องค์เล็กเพราะเราบูชาองค์ใหญ่เราดีแล้วรวยเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยค่ะสังเกตดูว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเลย
อืม อืม อืม
สังเกตดูนะซูมเข้ามาจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยทอฝันอยากได้มานาน
อืม อืม
นะแล้ววันนี้พระ องค์นี้มาในวันพี่เดชหมุนปิงปองมาในวันครบรอบ6
อืม
ปีเพจน้องเพชรกล้าเดชโชคที่ให้โชคและเลขใครจะเปิดทอฝันเปิดเลยแล้วกันนะคะแล้วเลขพระนะคะคนลุกค่ะ3ตัวค่ะ
เนี่ย เปิดไปเลย
เลขพระเนื้อเงินด้วยพระเนื้อเงินแต่ส่วนพญานาคเนี่ยนะเป็นสำริด361ค่ะ
โอ้
361ทอฝันเลยชอบเลข6191มากใครอยากเล่นเลข3ตัวก็ไปซื้อเลย361อ่ะไม่ใช่แค่ตรงนี้เขามาแปะนะคะ ทอฝันให้ดู นี่มีใบ การันเทอร์ทูการันที คุณนะการันเตอร์ทูการันตีค่ะ361นะสร้างโดยวัดแคพระครูเนี่ยพระครูที่ออกแบบนะคะ
ครับ
พระ2561รอคอยมานานนะวันนี้ได้แล้วนะวันนี้ได้แล้วพอเป็นพระประจำเทวาลัยแล้ววันนี้พระองค์นี้มาแล้วนะจะร้องไห้ นะงานสวยมาก อวดพระนะอวดพระนี่เป็นนักมุจลินหวังว่าองค์พระพุทธมงคลนาคมงดีองค์นี้จะให้โชค 3ตัวตรงๆกับทุกคนได้นะบางที6191บางทีอาจจะไม่ได้เป็น2ตัวล่างอาจจะเป็น3ตัวแตกไปเลยนี่
อืม นะ เออ
ออกมานี่คนลุกสู้ไปเลยนะเนี่ย
เออ
นะคะขอทุกคนโชคดีนะคะ
นะขอโชคดีนะครับ เอาละครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมครับเป็น
เลข3 ตัวใช่
รหัส โค้ดของพระปางนี้นะ
เพราะว่าเนี่ยทอฝันแก้เผ็ดคนที่แบบชอบกอมาดูท้ายคลิป ถ้าเกิดเขากอมาดูท้ายคลิปเขาก็จะเห็นแค่นี้ค่ะ
<laughs> เออ
เขาก็จะไม่เห็นเลข3ตัวนะคือเป็นความเป็นกรรมของคุณเองเนาะเป็นกรรมของคุณเองที่ขี้เกียจดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เปิดคลิปมาเนี่ยคลิปยาว19นาทีก็จะสไลด์มาดูแค่ตอนนี้แหละค่ะ
อ่า <laughs> อ่า อ่า
แล้วก็บางทีไม่ได้เปิดเสียงฟังด้วยว่าเราพูดว่าอะไร
เนาะ
ถ้าเกิดใครอยากได้เลข3ตัวให้กอถอยหลังไปอีกประมาณสักนาที2นาทีก่อนหน้านั้นนะก็จะเห็นนะคะว่าเลข3ตัวคืออะไรเพราะทอฝันไม่ได้เขียนในกระดาษนี้นะคะ
เนาะ ครับ ครับ เนาะ
เราปิดด้วยตรงนี้ดีกว่าหักหลังพวกที่ดูคลิปไม่ครบ
ครับ ครับก็หวังว่าครั้งนี้เราจะมีบุญสัมพันธ์กันนะครับหวังว่าเลขโค้ดเนี่ยจะเป็นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1แล้วถ้าเราไปซื้อรางวัล
<laughs> ใช่
lottery นะครับถ้าเราไปซื้อ lottery ก็อาจจะมีโอกาสถูกรางวัลที่1สมมตินะสมมติถ้าเกิดว่าออกเลขนี้จริงๆนะสมมติว่าออกเลขนี้จริงๆแล้วเราไปหาซื้อ
ใช่
lottery มาแบบเนี้ย
ยืนเข้าแสงหน่อยหน้ามืดๆ
ไม่แน่อาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผม
โค้ดอะไรหรอ
ต้อง
เลขโค้ดอะไร
กอคิดไป
เพราะว่าเราไม่ได้เขียนในนี้นะเลข3 ตัว
2-3 นาทีที่ผ่านมา
ใช่เราไม่ได้เขียนเลข3ตัวในนี้นะหักหลังไอ้พวกที่ดูคลิปแค่ตอนท้ายอะ
เพราะฉะนั้นหวังว่าเราจะมีบุญสัมพันธ์กันนะครับหวังว่าครั้งนี้เราจะมีโชคลาภนะครับเราจะเฮไปด้วยกันนะครับ
นะ ใช่ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้3ตัวก็นี่แหละ2ตัวแตกแล้ว61หรือ91แล้วถ้าพี่เดชซื้อได้ตัวเดียววะงบจำกัดซื้อได้ตัวเดียวพี่เดชจะซื้อ61หรือ91
ครับ อุ้ย
ยังไม่ได้กลับด้วยนะถ้าซื้อ61ก็ต้องซื้อ16ถ้าซื้อ91ก็ต้องซื้อ19ด้วย
มันจะเป็นแบบนี้
พี่เดชคิดว่า6หรือ9จะมามากกว่ากัน
เมื่อกี้มันออก09ใช่ไหม ก็ต้องเป็น 6 มันก็จะสลับไปมากัน
09ว่าหรือไม่ก็ 09ก็เป็น 19เลยมันออกเทือกๆกันนะ09ก็เป็น19หรือมันก็ 16
มันก็อาจจะเป็น 6เป็น9 9เป็น6อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ ทั้งหมดทั้งมวลจาก ประสบการณ์การเสี่ยงโชคการซื้อ lottery มานะครับ ถ้ามันออกเนี่ยแล้วเลขที่เราไม่ได้กลับเนี่ยกลับหัวกระดกหัวกระดกหางเนี่ยแล้วถ้ามันออกเราจะเสียใจเราจะเสียดายเพราะฉะนั้น ก็ <laughs> ต้องซื้อแบบเนี้ย
ระวังเรากันด้วยนะถ้าซื้อ 661ก็ต้องซื้อ67ด้วยอ่ะถ้าพี่เดชบอก
ซื้อแบบเนี้ยซื้อแบบเนี้ย เนี่ย6 7 7
ถ้าระหว่าง96 96กับ69พี่เดชคิดว่ามันจะมาอะไร96หรือ69มันออกได้ทั้งคู่เลยนะ
ก็96
96 96 ตรงๆเลยตามปิงปองเลย
ออกน่าจะออก 96น่าจะออก 96 ใช่ถ้าจะออกจะออก96ครับ
นะก็ที่เหลือ8215เป็นเลขรองนะไม่ได้เดาเอาไว้ให้ก็แล้วแต่บุญของคุณเองใครอยากรู้เลข3ตัวเราไม่ได้เขียนตรงนี้ให้รอกลับไป
ครับ ครับ ครับ
2-3 นาทีที่แล้วแล้วคุณก็จะเห็นเลขโค้ดพระมงคลนาคโมลีพระพุทธรูปปางนาคปกประจำเทวาลัยของทอฝันว่าโค้ดพระเลข3ตัวคือเลขอะไร
ครับ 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 ครับผม
ก็ให้เลข3ตัวเฉพาะคนที่ไม่ขี้เกียจดูคลิปเท่านั้นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันเท่านั้นถ้าเกิดคนไม่มีบุญสัมพันธ์แล้วมันออก3ตัวแตะขึ้นมาจริงๆนะก็ช่วยไม่ได้เพราะทอฝันไม่ได้บันทึกไว้ในท้ายคลิปนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ ครับผมก็
แคปเจอหน้า